สวัสดีครับ ท่านที่รับชมทุกท่านครับวันนี้ มีเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับใครที่ จะเอายางรถยนต์นะครับเก่าๆนะครับเหลือใช้เนี่ย ไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ก็ <coughs> การหลายคนนะครับ จะกรีดจะมีปัญหากรีดนะครับ กรีดยางรถยนต์ นะครับ หลายคนไม่มีมีดหลายคน มีดไม่คมมันทำให้กรีด ยางรถยนต์ยาก นะครับ บางคนกรีดไม่เป็น นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกว่า ผมจะใช้นี่ครับนี่พี่น้องเคียวนะครับใช้เคียว ในการกรีด ยางรถยนต์ นะครับเพราะว่า ทำไมผมใช้เคียวเพราะว่า มันง่ายนะครับแล้วก็ปลอดภัย ด้วยครับ กรีดยังไงเดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับนี่คือเคียวนะครับ ถ้าเราจะกรีดตรงนี้นะครับนี่ถ้าเราจะกรีดตรงนี้ นะครับ เราก็ใช้เคียวนี่ครับใช้ปลายแหลมๆของมันเนี่ยนี่นะครับ ดูนะครับ ใช้ปลายแหลมๆของมันตรงนี้ครับนี่ ถ้าเราจะกรีดเอาตัวนี้นะครับนี่ มันจะมีร่องอยู่นะครับ ใช้เคียวนะครับ ทำให้มันทะลุก่อนนะครับทำให้ทะลุก่อน โดยการถูไปถูมานะครับเดี๋ยวมันจะทะลุเอง อย่างนี้นะครับนี่ หรือว่ากดให้มันทะลุนะครับ นี่ นะครับทะลุแล้วนะครับนี่ ทะลุแล้วนะครับเมื่อทะลุแล้วเนี่ยง่ายเลยครับทีนี้ ครับ ก็ดึงไปเรื่อยๆครับ ง่ายนะครับปลอดภัยนะครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับแค่นี้ครับ นี่ครับ นี่ เพียงเท่านี้ฮะใช้เคียวเดียวนะครับเราก็จะ สามารถ กรีดยางรถยนต์นำไปใช้ประโยชน์ ได้อีกนะครับไม่ว่าจะเอาไปเป็น กระถางต้นไม้นะครับ เอาไปปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าเอาไป ทำอะไรก็ได้ครับที่มีประโยชน์ นะครับก็ทำตามผมได้ครับใช้เคียวอันเดียว นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ